สวัสดีครับผม KPCP DIY นะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมผมก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับมาบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วกันนะครับผม ถ้าวันหนึ่งนะครับผมเราไปทำการแก้ไขระบบไฟฟ้า1เฟส2สายนะครับผม นะครับแล้วบังเอิญที่เราจะต้องได้ทำการเช็คว่าเส้นไหนเป็นเส้นลายและเส้นไหนเป็นเส้นนิวตันนะครับ แล้วถ้าสมมติว่าเราไม่มีไขควงเช็คไฟนี่นะครับ อันนี้ก็คือไขควงเช็คไฟ นะครับโดยปกติเราก็จะใช้ไขควงเช็คไฟเช็คดูนะครับ อันนี้นะครับเพื่อนๆเห็นอยู่นะครับผม นะครับ อันนี้ก็คือเส้น นะครับเส้นที่มีไฟนะครับตรงปลั๊กนะครับ ฝั่งนี้ก็คือ ไม่มีไฟก็คือเส้นนิวตันนะครับฝั่งนี้ก็คือเส้นลายนะครับผม นะครับแต่ว่าบังเอิญก็คือ วันหนึ่งนะครับเราไม่มีไขควงเช็คไฟหรือเราลืมไขควงเช็คไฟหรือว่าไขควงเช็คไฟของเราใช้ไม่ได้อย่างนี้นะครับผมนะครับ ถ้าสมมติเรามีมัลติมิเตอร์อยู่นะครับ วันนี้ผมก็เตรียมมาแบบ 3 อย่างเลยนะครับผมมัลติมิเตอร์ นะครับ แบบดิจิตอลนะครับแคมมิเตอร์แล้วก็ มัลติมิเตอร์แบบอนาล็อกนะครับผม นะครับ อันนี้เราจะมาทำการตรวจเช็คว่าเส้นไหนเป็นเส้นลายและเส้นไหนเป็นเส้นนิวตันแบบง่ายๆนะครับ โดยที่เพื่อนๆก็ทำการตั้งย่านไปนะครับผมผมจะใช้เป็น มัลติมิเตอร์แบบอนาล็อกก่อนเลยแล้วกันนะครับผม ขยับนิดหนึ่งนะครับ ผมก็จะทำการตั้งไปที่ย่านวัด AC นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็คือย่านวัดอันนี้ ผมตั้งไปที่225 โวลต์ AC นะครับผม นะครับ225 โวลต์ AC นะครับผม แสงอาจจะสะท้อนนิดหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ทำการทดสอบดูก่อนนะครับว่ามากี่โวลต์นะครับผมจะทำการเสียบเข้าไปนะครับ นี่นะครับ เข็มกระดิกขึ้นนะครับ ก็200 กว่าโวลต์นะครับผม ประมาณ215 โวลต์นะครับผม นะครับ อันนี้นะครับ แล้วผมก็จะทำการตรวจเช็คแบบง่ายๆนะครับผม วางอย่างนี้น่าจะเห็นมากกว่านะครับนี่นะครับ ผมก็จะทำการถอดเส้นใดเส้นหนึ่งออกมานะครับ นี่นะครับอันนี้ผมถอดเส้นสีแดงนะครับ เมื่อเราทำการถอดมาแล้วเราใช้นิ้วนะครับ จับเลยนะครับผม อันนี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตที่เข็มมัลติมิเตอร์นะครับจะกระดิกนิดนึงนะครับผม เมื่อผมปล่อยนะครับจะกระดิกนิดนึง นะครับ แล้วผม ย้ายไปอีกหนึ่งรูของปลั๊กนะครับ หนึ่งรูของปลั๊กนะครับผม แล้วเราทำการแตะดู อันนี้นะครับเพื่อนๆเห็นนะครับผม นะครับ อันนี้ขึ้นมา200เลยนะครับ200โวลต์เลยนะครับผม นะครับ ก็แปลว่า ตรงจุดด้านนี้นะครับก็คือเป็นเส้นลายนะครับผมนะครับ ถ้ามีค่าโวลต์ขึ้นในลักษณะนี้นะครับที่ผมแตะ นะครับทำการจับเข้าไปอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับไม่ช็อตนะครับผมนะครับไม่ช็อตนะครับ อันนี้นะครับ ลองวัดตรงจุดนี้บ้างนะครับ แตะนะครับอันนี้นะครับอันนี้ก็ขึ้นไป200โวลต์นะครับ แล้วผมย้ายมารูทางด้านนี้บ้างนะครับผม ถ้าขึ้นในลักษณะนี้ก็แปลว่าเป็นเส้นลายนะครับผม แล้วทางด้านนี้เส้นนิวตันนะครับ เข็มกระดิกนิดนึงนะครับ อันนี้นะครับผม ลักษณะการเราจะวัดว่าเส้นไหนเป็นเส้นลายเส้นไหนเป็นเส้นนิวตันนะครับ อันนี้โดยใช้มัลติมิเตอร์แบบอนาล็อกนะครับผม ทีนี้เรามาดูตัวแคมมิเตอร์กันบ้างนะครับ แคมมิเตอร์นะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับเราก็จะตั้งมาที่ย่านวัด โวลต์นะครับผม ย่านวัดโวลต์ AC นะครับ อันนี้นะครับผม แล้วก็บิด selector มาทางด้านนี้นะครับผม แล้วผมก็จะทำการเสียบเข้าไปเลยนะครับผม เสียบเข้าไปที่รูปลั๊กนะครับ อันนี้ขึ้นมาที่220อันนี้219นะครับผม219โวลต์นะครับ ผมก็ทำการถอดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำการแตะนะครับผม อันนี้นะครับเพื่อนๆเห็นนะครับผม ขึ้นมา205โวลต์เลยนะครับผมนี่นะครับที่ผมทำการแตะ205โวลต์นะครับผม นี่นะครับ ถ้า ตรงจุดไหนถ้าเป็นเส้นลายก็จะขึ้นในลักษณะนี้นะครับแล้วผมย้ายมาทางฝั่งด้านนิวตันนะครับ แล้วก็แตะ นะครับผม นี่นะครับ ก็จะขึ้น นะครับ อันนี้ก็แค่ 6.7 นะครับผม 6.7 6.8 นะครับ ทางด้านนี้ นี่นะครับผม206 206 โวลต์เลยนะครับผม นะครับ ปล่อยนะครับแต่ว่าเส้นดำกับแดงนี่ก็คือเราสามารถสลับกันได้นะครับผม นะครับเราวัดผมลองวัด เอาสีดำเสียบเข้าไปแล้วแต่เส้นสีแดง อันนี้นะครับผมนะครับ 1.5 นะครับ แล้ว ย้ายไปที่อีกด้านหนึ่งของปลั๊กนะครับผม แล้วก็แตะเข้าไป นี่นะครับ206โวลต์มันเกินเหมือนกันนะครับผม นะครับ206โวลต์นะครับ อันนี้เราใช้แคมมิเตอร์นะครับผม ต่อมาก็เป็นมัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับ นี่ก็คือย่านวัดโวลต์นะครับผม นะครับอันนี้ก็ ตั้งไปที่200ก็จะมี200โวลต์กับ500โวลต์นะครับผมเราก็จะตั้งไปที่500นะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ทำการวัดเหมือนเดิมก่อนนะครับผม นี่นะครับอันนี้ขึ้นมา253นะครับผม253 54อันนี้นะครับ แล้วผมทำการถอดเส้นสีดำนะครับผม ถอดเส้นสีดำ แล้วก็ทำการแตะนะครับ อันนี้นะครับอันนี้ขึ้นมา252โวลต์เหมือนกันนะครับผม นะครับปล่อย แตะนะครับ253อันนี้นะครับ ก็คือถ้าเป็นเส้นลายก็จะขึ้นค่าโวลต์ให้เราเลยนะครับผมนะครับ แต่เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะช็อตนะครับไม่ช็อตนะครับผมนะครับไม่ช็อตนะครับ แล้วผมย้ายมาที่นี่นะครับ นี่นะครับ 0.00 นะครับ อันนี้นะครับ แล้วผมย้ายไปที่ อีกหนึ่งขั้วลองดูอีกนะครับผม แล้วก็ทำทางแตะ นี่นะครับผม นะครับก็ขึ้นตามค่าโวลต์เลยนะครับผม250กว่าโวลต์นะครับ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับถ้าสมมติว่าเราไม่มีไขควงเช็คไฟนะครับ มาทำการตรวจเช็คว่าเส้นไหนเป็นเส้นลายเส้นไหนเป็นเส้นนิวตันนะครับนี่นะครับฝั่งนี้ก็คือเส้นลายนะครับนี่นะครับไฟโชว์ขึ้น นี่นะครับอันนี้ก็คือไฟโชว์ขึ้นนะครับ นี่นะครับผมแตะ นี่นะครับ254โวลต์นะครับผม นะครับ